ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน เสาร์นะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับก็ใกล้มือเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับเลยอีกสามมือสี่มือวันหวยออกนะครับ ครับพ่อแต้มสิพามาเบิ่งติดตามตัวเลขแนวทางสูตรเลขล่างนะครับ สูตรเลขล่างแบบสองตัวมาตัวนะครับ เข้ามาแล้วสิบ สิบเอ็ดสิบสองงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับแต่พาเฮ็ดเบิ่งจากสองสามงวดนะครับเนาะย้อนหลังเบิ่งจากสามงวด นะครับ แต่มันเริ่มจากแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับเนาะ ครับ อ๋อก็เป็นมั่วๆ สัตว์ประครับ แปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่สี่สาม แปดสี่เก้า ห้าหกสี่ครับ ต่อมากะ สองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง ล่างเก้าสอง หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกหกสี่ ล่าสุดนะครับเนาะ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่งเจ็ด ล่างแปดศูนย์ ห้าสองสาม สามเจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะหน้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ท้ายครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ท้ายครั้งที่สอง โอ้เมกิมันใจใหญ่เนาะ เข้าใจปะครับเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ <coughs> พอแต้มเริ่มจาก แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าเป็นไหมครับล่างสี่เจ็ดนี่ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่สี่สาม เลขท้ายครั้งที่หนึ่งแปดสี่เก้า เลขท้ายครั้งที่สองห้าหกสี่นะครับ สี่สี่สามแปดสี่เก้า ห้าหกสี่เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับเนาะ ครับต่อมา หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง หกหกสี่นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกสี่ ครับ ครับล่าสุด หกหกสี่ ห้าสองสาม สามเจ็ดเจ็ดนี่นะครับเนาะที่เข้าใจนะครับเนาะ ครับ วันนี้เอาตัวนี้มาบวกมาลบกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ หลักหมื่นนะครับ ครับหลักหมื่นนี่สองเทือ ชัดเจนบ่ครับ เลขหน้าสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยนี่ สองเทือ ครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ นะครับ เลขท้ายครั้งที่สอง หลักหน่วย ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะเอาหยับมาจังหน่อยครับเดี๋ยวเตรียมมาร์กไว้ก่อน ครับ ครับ เอฟ ซี ผมก็เตรียมข้อตูดพี่กันนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับมันจะมีบวก บวก สี่ คงที่ ครับบวกสี่คงที่นะครับเนาะเห็นชัดเจนบ่ครับสี่เด็กสี่คือยังเป็น ครับบวกสี่คงที่ บวกเลยครับบวกไปพร้อมกันเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ หลักหมื่น บวกกันสองเทือก็เป็นสองนั่นบ่ครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวก สี่บวก สี่บวก บวกสี่คงที่เขาอย่าลืมนะครับได้ สี่บวก ครับได้ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเขาก็จะสองนั่นบ่ครับ ครับ สองเพิ่มแต้มไปหนึ่งเป็นสาม นี่ครับแบบสองตัวมาตัวเลขล่างนะครับเนาะ ครับ นี่งวดต่อมานะครับเนาะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดพอเตรียมนำเอาแต่แปดนะครับแปดบวก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวก ศูนย์กับว่าตรงบวกนะครับเนาะมาบวกสี่ สี่บวก บวกสี่คงที่อีกนะครับ สี่บวก ครับ ได้สิบแปดนะครับ สิบแปด สิบแปดเท่ากับแต่แปดนะครับแปด แปดเพิ่มแต้มไปหนึ่งเป็นเก้าบ่ครับ นี่ครับ แบบสองตัวมาตัวเนาะครับเนาะเรียกล่าง ครับ เอางวดที่จะถึงเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับเนาะ ครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด พอเตรียมนับเอาแต่แปดนะครับแปดบวก หกบวกหกเป็นสิบสองสิบสองพอเตรียมนับเอาแต่สองนะครับสองบวก สองบวก เจ็ดบวก บวกสี่คงที่เขาอย่าลืมนะครับ บวกสี่คงที่อย่าลืมนะครับเนาะสี่บวก ครับ ไอ้ยี่สิบสามนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเท่ากับเอาแต่สามนะครับสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ก็มีเสียงรบกวนในเด้อ เอฟ ซี เด้อข้างบ้านครับพอเตรียมเขาเจ้าเฮ็ด งานเนาะครับเนาะ ครับชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ สูตรเลขล่างนะครับ ครับสูตรเลขล่าง แบบสองตัวมาตัวนะครับเนาะ หนึ่ง หนึ่งมีคอหกหกนะครับ ครับ เอฟ ซี ก็ลองไปเฮ็ดยอดมึงนะครับได้สิบ สิบเอ็ดสิบสองงวดประมาณสิบสองงวดนะครับที่เขามาแล้ว นะครับสองกับสาม ครับสองกับมาเขา เห็นปะครับ งวดที่ผ่านมาแปดกับเก้าแปดกับมา ครับแปดมาหลักสิบ อันนี้พ่อเตรียมขอบอกไว้ก่อนเนาะครับเนาะเลขบ่ได้ปักหลักเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเลขไม่ได้ปักหลักเนาะครับเนาะไผมีหลักสิบหลักหน่วยจังใดขันส้นกันจังใดเฮาก็มาจับคู่กัน นะครับ ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยครับเนาะได้สามกับสี่ นะครับ พ่อแต้มก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองงวดผิดหนึ่งงวดนะครับ ก็ทราบว่าสิบเอ็ดงวดเขามาแล้วสิบเอ็ดงวดนะครับ เลขล่างสูตรเลขล่างเนาะครับเนาะ ครับสูตรเลขล่าง ถือว่าเดินกำลังเดินดีเนาะครับเนาะสิบกว่างวดสิบเอ็ดสิบสองงวดก็ถือว่ากำลังเดินดี นะครับ เข้าใจเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สอง นะครับ แล้วก็บวกสี่คงที่อย่าลืมนะครับ เอา ชัดเจนเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับผม เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มกะ เห็นว่ามันเข้ามาแล้วสิบกว่างวดก็อยากเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับคำนวณย้อนหลังถือบัตถุงวดเนาะ เอฟ ซี ไปนาพ่อแต้มก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่าสิเดินต่อได้บ่ นะครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเดินต่ออีก นะครับเนาะให้โชคๆมันๆกับ เอฟ ซี หรือว่าทีมงานพ่อแต้มเนาะครับเนาะทีมงานพ่อแต้มถือว่าเป็นทีมงานนะครับเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันที่สิบโอวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อถูกหวยรวยเงินกัน ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วกันมากันสอบก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม